สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับใครที่ถามหาพริก จินดานะคะพริกจินดาพริกชี้ฟ้านะคะ ตอนนี้ ที่สามารถส่งได้มี 1 2 3 4 5 6 มี 6 ต้นนี้นะคะ ที่แนนจะแพ็คส่งนะคะ ดังนั้นใครที่อยากได้ตัวนี้อยู่ในกระถาง 10 นิ้วทุกคนต้นสูงนะคะ ต้นใหญ่นะคะ สูงประมาณ 80 เซนนะคะ เนี่ยค่ะ สวยเลยนะคะ ติดดอกออกลูกดกๆแบบนี้แล้วนะคะ ในกระถาง 10 นิ้วใครอยากได้ทักได้เลยนะคะ กระถางละ 120 ค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้ไซส์ตัวนี้นะคะ ก็คือกระถาง 8 นิ้วนะคะ ติดดอกออกลูกแบบนี้นะ อันนี้แนนขายกระถางละ 70 บาท ตอนนี้กำลังเตรียมแพ็คสินค้านะคะ ลูกค้าสามารถสั่งรวมกันได้ระหว่างตัวนี้ก็คือพริกไซส์กระถาง 8 นิ้วนะคะ รวมกันกับตัวนี้นะ ซึ่งอันนี้ราคาเท่ากันนะคะ ตัวนี้คือพริกขี้หนูหอมแคระดกๆนะคะ ให้ดูเลยใกล้ๆนะคะ เม็ดตอนนี้กำลังสุกสามารถเก็บทำพันธุ์ได้นะ เพราะแนนไม่มีเมล็ดพันธุ์ขาย แต่ทุกคนที่ได้ไปสามารถเก็บเมล็ดทำพันธุ์ได้เลยนะ น้องกำลังสุกสวยแบบนี้เลย สั่งรวมกันกับพริกห้อยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากๆเลย ลูกค้าสั่งไปแล้ววันนี้สั่งคละได้นะคะสำหรับใครที่อยากได้ทักมาได้เลยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ สวยมากๆเลยดูโอ้โห นี่ทุกคน โอเคเนาะสำหรับใครที่อยากได้รีบทักมานะคะ สวยมากนะคะ อันนี้ไม่ใช่ต้นเล็กนะคะ ต้นใหญ่เลยนะคะ พุ่มสวยฟูแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนทักมาได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้พริกจินดานะคะ หรือว่าพริกห้อยของเรานะคะ นี่สวยมากนะคะ ติดดอกออกลูกแบบนี้สามารถเอาไปเก็บเป็นต้นพันธุ์ได้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นขี้หนูสวนที่อยู่ในกระถาง 10 นิ้วนะคะ ติดดอกออกลูกฟูๆเลย แล้วก็จะมีพริกตุ้มของเรายังมีอยู่นะสำหรับใครที่อยากได้พริกตุ้มนะคะ สวยมากทุกคนเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกประดับนะคะ สวยมากกินได้นะคะ ทุกคนนี่แล้วก็ พริกสีม่วงนะคะ อันนี้พริกสีม่วงต้นใหญ่ฟูแบบนี้เลย ใครที่อยากได้พริกสีม่วงนะคะ สุกแล้วแดงนะคะ เก็บทำพันธุ์ได้ ต้นใหญ่ฟูๆแบบนี้ก็ ทักเข้ามาได้เลยนะเนี่ยค่ะ ทุกคนใหญ่สูงนะคะ อย่างงามเลยนะคะ ทักข้อความได้เลยนะคะ